สวัสดีครับ ผมสัณหกิจวิจิตรศิลธรรม โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงสองเรียนรู้กับอาชีพฝึกอาชีพนะครับ เกี่ยวกับอาชีพนั้นมีหลากหลายอาชีพนั้นตอนนี้มาดูเรื่องกับการตัดผมของสุภาพบุรุษบ้างเป็นอาชีพชีพหนึ่งที่เราจะต้องสงวนไว้ให้กับคนไทย ดังนั้นเรามาเรียนรู้กับอาชีพตรงนี้คือช่างตัดผมคือตัดผมทรงสุภาพบุรุษ ทรงรองทรงคลาสสิกซึ่งไม่ได้แตกต่างจากรองทรงทั่วไปนะครับมีเทคนิคหรือการทำงานนั้นผสมผสานเข้ามาในนี้มาดูลักษณะของรูปแบบที่เราจะแนะนำกันนะครับคือลักษณะของ สุภาพบุรุษท่านนี้นะครับเป็นรูปทรงทรงมาตรฐานจริงแต่มีความยาวจากนั้นเราจะตัดแต่งความยาวตรงนี้ออกนะครับเพื่อทำให้รูปทรงนั้นเห็นเด่นชัดส่วนการสร้างทรงเราจะสร้างทรงแบบไหนบ้างหนึ่งการสร้างทรงคือการใช้หวีใหญ่กับเลี่ยนขึ้นรูปทรงพอสร้างทรงเสร็จแล้วเราจะมีลักษณะการยกลบขอบเพื่อเชื่อมกับผมส่วนด้านบนนะครับแล้วก็มีการตัดแต่งส่วนด้านล่าง เก็บการสร้างขอบและการซอยนะครับเพื่อให้เข้ารูปทรงดังนั้นเดี๋ยวมาดูลักษณะของการทำงานช่วงต่อไปนะครับ ครับมาดูลักษณะของการทำงานนะครับลักษณะของการทำงานนั้นคือพยายามหวีรูปทรงให้เข้ารูปก่อนดูโครงสร้างของรูปศีรษะนะครับว่าส่วนไหนบ้าง นะมีแผลเป็นลักษณะเส้นผมเป็นอย่างไรรูปทรงรับกับใบหน้าไหมนะนั่นนี่คือลักษณะของการทำงาน ก่อนที่จะตัดให้หวีรูปทรงให้เข้ารูปก่อนเราจะได้ดูแบบผมที่เราต้องการนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ทาแป้งนะครับ คลุกแป้งนะครับ แล้วก็สร้างทรงนะครับอาจจะใช้หวีซอยในการสร้างทรงนะครับขึ้นจากจอด้านขวามือ นะครับ การสร้างทรงในการในขณะที่เราสร้างทรงให้เชื่อมไปหาผมส่วนบนด้วย เพื่อได้ต่อเนื่องของผมที่ตัดนะครับ ขึ้นแต่ละช่อแต่ละช่อ นะครับ นะเช็คดูหวีผมให้เข้ารูปแล้วคว้านส่วนที่เราไม่ต้องการออก นะฮะนั่นคือการสร้างกรอบ ส่วนจรยาวแต่งตัดตกแต่งจร นะใช้มุมของปัตเตอร์เลียน นะครับอาจจะปรับเฟสลักษณะสไลด์ของจรนิดหน่อย นะเป็นการตัดแต่ง จรให้เกิด การสวยงามนะครับต่อมาจากหลังใบหูนั่นคือสร้างทรงให้เหมือนกัน สร้างรูปทรงขึ้นแต่ละช่อขึ้น ทำเช่นเดียวกันนะครับถ้าด้านหลังก็เช่นเดียวกัน ให้เชื่อมในขณะที่เราตัดนั้นให้เชื่อมช่อต่อช่อนะครับ โดยการยก เก้าสิบ หรือ สี่สิบห้า ดูลักษณะของหลังใบหูการเก็บรายละเอียด นะครับลักษณะของการตีกรอบเพื่อให้ดูรูปทรง สวยงามเป็นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวตัดแล้วเราเดี๋ยวมาแต่งกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทีนี้มามาตัดส่วนด้านหลังนะครับดูด้านหลังนิดนึงให้ทำเช่นเดียวกันยกแต่ละช่อขึ้นถ้าเป็นลักษณะผมยาว นะครับหรือผมหนาเกินไปปรับศีรษะลูกค้าให้เอนนิดหนึ่งนะครับ ปรับเชื่อมกับการตัดสร้างรูปทรงก่อนมาเชื่อมค่อยมาสร้างฐานนะครับเดี๋ยวค่อยมาตัดตอนสร้างฐาน นะแล้วลดลดมาที่ฐาน ทำเช่นนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปรับที่ฐานเห็นว่าที่ฐานนั้นลายผมเรามีปัญหานะครับโดยการปรับเป็นเฟดแล้วก็การสไลด์ขึ้น นะครับ สไลด์ขึ้นเบาๆนะครับฐานเราจะได้อยู่ในแนวเดียวกัน นะปรับแต่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างทำเช่นเดียวกัน การตั้งหวีองศาของหวีแนวกรอบของรูปทรงฉะนั้นหวีต้องขนานกับกรอบรูปทรงไว้ จะได้เป็นรูปลักษณะของการตัดเป็นรูปตัว V นะครับ สร้างกรอบโดยการกลับหน้าฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ อีก จะทำการตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งให้เข้ารูป ส่วนใบหูพับใบหูเล็กน้อย นะครับแล้วก็ตัดวางหวี แต่ละแนวนะครับให้ใกล้เคียงกันต่อเนื่องการยกลบขอบด้านบนเชื่อมการสร้างฐานไปในตัว นะครับ คว้านหูเล็กน้อยถ้าเห็นลักษณะผมยาวเราคว้านหูไว้ก่อน คว้านให้เข้ารูปเล็กน้อยก่อนเพื่อในการสร้างฐานให้เห็นเด่นชัดนะครับจอน ครับยก ปรับเฟดนิดนึงสไลด์เบาๆจอนนะครับ ดูลักษณะกลับหน้าของฟันปัตเตอร์เลียนนะครับสไลด์ปลายผมขึ้นชี้เพื่อให้รูปทรงนั้นเข้ารูปนะครับ ดูสังเกตนะครับตรงไหนที่ไม่เข้ารูปกลับสไลด์ปลาย เป็นการตัดแต่งเป็นการซอยได้ด้วย นะครับอันนี้คือการสร้างทรงการเชื่อมแต่นี่มาดูมาดูลักษณะของการตัดแต่งเก็บส่วนด้านกรอบรูปทรงนะครับอันนี้ขอปัดทำความสะอาดนิดนึงก่อนนะครับเพื่อจะได้ดูว่ารูปทรงที่เราตัดออกไปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง นะฮะ จะเห็นรูปทรงนะการสร้างรูปทรงได้เห็นเด่นชัดแล้วต่อไปเป็นลักษณะของการตัดแต่งและการใช้หวีเล็กนะครับใช้หวีเล็กนะครับตัดแต่งจรตรวจกรอบรูปทรงด้านล่าง ให้ชัดเจนนะครับให้มีลักษณะนวลกลืนก็พอนะครับคลาสสิกไม่ต้องสั้นมากนะ น้ำหนักในการลงของปัตเตอร์เลียนระวังนิดหนึ่งครับน้ำหนักของการลงมุมของปัตเตอร์เลียน อยู่ในมุมไม่เกินออกฟันหวีหรือถ้าเกินออกฟันหวีนั้นให้คุณสังเกตได้ดูว่าว่าออกมากหรือออกน้อยระวังนิดหนึ่งนะฮะน้ำหนักจะกดมากเกินไปจะกินส่วนต่างๆที่เราไม่ต้องการนะครับ ถ้าตัดด้านท้ายทอยไม่เห็นนะครับให้ลูกค้าก้มเล็กน้อยกดเบาๆนะฮะหรือเอานิ้วแตะเบาๆเท่านั้นนะครับ การตัดท้ายทอยนะครับดูลักษณะของการใช้มุมหรือปลายเพื่อทำให้ผมนั้นขาวนวลกลืน นะครับหรือประมาณสองหรือสามฟันปัตเตอร์เลียน ในการตัดแต่ง ส่วนใบหูกว้างเล็กน้อยนะครับ ช่วงใบหู พยายามปรับศีรษะลูกค้าให้พอดีกับการทำงานนะครับ ต่อเนื่องกัน ว่าเราตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูความคมชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการใช้ปัตเตอร์เลียนตัวเล็ก นะครับจะเป็นไร้สายนะ นะเพื่อทำให้รูปทรงนั้น ชัดเจน เก็บรายละเอียดรูปทรงโดยการตีกรอบ วางตีกรอบให้ชัดเจน นะ เพื่อเป็นแนวในการกันได้เลย นะครับมุมของปัตเตอร์เลียน วาง หรือใช้ทำงานอย่างอื่นก็ได้เก็บรายละเอียด นะครับการซอย การสไลด์ จิกหรือตีกรอบบางส่วน ให้ชัดเจน ปรับศีรษะลูกค้านะครับการแต่งบางส่วน ส่วนด้านหลังไม่ต้องไปตีกรอบนะครับคือการสร้างผมด้านหลังคือการตัดแต่งเท่านั้นผมด้านท้ายท้ายทอยด้านหลังนะครับ ปล่อยให้มีลักษณะขาวนวลไว้หรือนวลกลืนให้เป็นลายๆเงาเกิดความสวยงามนะครับส่วนด้านข้าง ตีกรอบให้เกิดความคมให้เห็นรูปทรงนั้น เด่นชัดอีกครั้งหนึ่งที่เราใช้บัตร ตัวใหญ่แล้วที่เราใช้ ตัวเล็กนะครับเครื่องเล็กนั้นคือทำให้สวยงามให้เกิดความคมการกันจะได้ง่ายขึ้น ดังนั้นปัตเตอร์เลียนแต่ละ ตัวนั้นมี การทำงานแต่ละอย่างกันนะครับการสร้างทรงการเก็บการตัดแต่ง แต่ละส่วน มีประโยชน์ ใช้งานแต่ละชนิดต่างกัน นะฮะตอนนี้คือตัดแต่ง สร้างทรงลบขอบตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นลักษณะของการซอยนะครับซอยนะครับคือฉีดน้ำให้ผมนั้นเข้ารูปนะครับ ดูลักษณะ นะเพื่อในการซอยจะได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาแค่พอหมาดๆเท่านั้นไม่ต้องเก็บ การซอยเช็คด้านหน้าเลยเพราะผมลูกค้าไม่ได้ยาวเกินแบบนะครับแล้วก็ ตัดความยาวปลายเท่านั้นรวบเลยนะครับ รวบไล่เลยลักษณะของการทำงานซึ่งแตกต่างจาก ซาลอนนิดนึงนะครับ รวบเชื่อมเลยครับ ตัดเชื่อมเลย ตัดปลายเดี๋ยวเรามาแซกด้วยกรรไกรฟันปลา นะครับ ด้านข้างเช่นเดียวกัน ซอยรอบนะครับยกเก้าสิบองศา เกี่ยวกับผมด้านบน เดี๋ยวเราใช้กรรไกรฟันปลาซอยอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เข้ารูป มาดูด้านข้างก่อนนะครับดูด้านข้าง ตัดแต่งปลายผมนะครับ ซอยขึ้นแต่ละช่อ ส่วนด้านหลังเช่นเดียวกัน ถ้าเห็นว่าไม่ยาวเราก็ไม่ต้องไปตัดนะครับ อาจจะแซกปลายเก็บ ส่วนด้านบนนะครับตัดแต่งด้วย มีดโกนนะครับการซอยด้วยมีดโกนนิดหนึ่งดูลักษณะของการทำงานให้ปลายผิวนะครับถ้าเราเช็คแล้วปลายผิวนะครับ จะ นะครับแล้วก็ดูหวีเข้ารูปทรงตรงไหนที่ยังมีความหนายังไม่เข้ารูปนะครับ ตัดแต่งใหม่ได้ครับเก็บรายละเอียด ดูบางส่วนที่ไม่เข้ารูป นะฮะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาดูลักษณะของการกัน รูปทรงนะครับโดยการใช้มีดโกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับการ การกันนะครับการทาด้วยโฟมหรือสบู่ นะฮะให้รอบนะครับ ซึ่งที่เราเคยใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ เก็บรายละเอียดความคมตั้งแต่จร นะฮะการตั้งแต่จรไปเลยนะครับ ด้านข้างความยาวของจร ส่วนโค้งของใบหู มุมของมีดโกนระวังนิดหนึ่งนะครับน้ำหนักที่เอาลงไปให้เบานะครับ ส่วนท้ายทอยนะครับไม่ต้องกันนะครับกันแค่ไหล่ผมนะไม่ต้องสร้างกรอบรูปทรงครับ กันไหล่ผม ใช้ผ้านะครับซับนิดหนึ่ง นะซับ สบู่ที่เรากันเมื่อกี้นี้ นะครับแล้วก็นำลูกค้าไปสระนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูลักษณะของการได กันต่อไปนะครับครับหลังจากการสระผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มาดูลักษณะของการเป่าผมเพื่อให้แห้งนิดหนึ่ง ให้หมาดพอนะครับแล้วเดี๋ยวเราใส่มูสนะครับ setting เข้าไปในการ ไป นะครับเพื่อให้รูปทรงนั้นอยู่เซตทรงอยู่ตัวนะครับ ใส่มูสแล้วดูจัดทรงไปด้วย ว่าแนวแสกอยู่ตรงไหนลักษณะทรงที่ปัดขึ้นอยู่ทางไหนนะครับ จะได้ง่ายขึ้นนะครับ การไดนะฮะไดตั้งแต่ท้ายทอยดูถ้าท้ายทอยต้องการความดีดูนะครับ โยกผมให้เกิด ความดีนิดนึง ใครเห็นว่าอาจจะใช้แป้งกระดูกแป้งเปียกไม่ได้แตกต่างครับ ถ้าต้องการดึงใช้แป้งเปียกได้ดูดีกว่าการทำลอนนะฮะดูการทำลอนของแป้งเปียกบ้าง นะส่วนใหญ่จะเห็นว่าแป้งกระดูกของผู้ชายนะครับ การ การไดแป้งเปียกนี่นะฮะดูการไดแป้งเปียก ไดให้ขึ้นก่อนเดี๋ยวเราจับทรงได้ง่ายขึ้น ไดให้เกิดรอนไดเกิดความพองก่อน นะครับที่จะจับทรงยังไง ได้ทั้งนั้นไปตามแนวที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวมาดูหวีครับเดี๋ยวเราจะใส่สเปรย์ นิดหนึ่งเพื่อในการทำให้ผมนั้นไปตามในทิศทางของเรา นะครับหวีก่อน ใส่สเปรย์รอบๆนะครับเดี๋ยวดูว่าทิศทางจะไปทางไหนเราโดยบังคับด้วยการใช้สเปรย์กับแรงลมและทิศทางในการหวี ต้องการแสกแสกไปทางไหนครับแสก ทิศทางในการเดิน นะฮะลายผมที่ออก ไปทางไหนครับถ้าต้องการให้โค้งบาดสะบัดปลายหวีนิดนึงโค้งไปตามนะครับ ก็คือเรามีทิศทางในการเดิน หรือทิศทางในลายของเส้นผมแหละ ตัดแต่งเสร็จแล้วเราล็อกทรงด้วยสเปรย์แข็งทีนึง เห็นว่าไม่มีรอนนะครับไม่มีรอนโค้งทำรอนโดยการใช้หวีนะครับ ดึงโค้งรอน พลิกหวีทำรอนโค้งอาจจะผมผู้ชายแตกต่างจากผมผู้หญิงนิดนึง ใช้แปรงกลมก็ได้ครับหรือใช้หวี โค้งที่เขาทำมัน แล้วสมัยก่อนที่เขาทำกันนะฮะเขาใช้หวีพลิกหวีทำให้เกิดรอนเกิดความโค้ง ของลายผม จะเป็นแนวหักเลยก็ได้ นี่เราเริ่มจะล็อกนะครับล็อกทรงนะครับ การฉีดสเปรย์ใส่ในหวีนะครับฉีดสเปรย์ใส่ในหวีนะครับ ลายผมก็จะเห็นเด่นชัดขึ้นมาแล้ว นะครับไม่ต้องกดนะฮะ ถ้ากดปุ๊บลอนจะจม ใช้สันหวีนะครับสันหวีนะฮะลูดปลาย เบาๆทำให้เกิดความเงาของเส้นผม ส่วนด้านบนนะครับด้านบน นะครับ ด้านบนกับด้านหน้าล็อกด้านหน้าไว้ก่อน ฉีดล็อกด้านหน้าไว้ก่อนนะครับฉีดล็อกด้านหน้าไว้นิดหนึ่ง นี่ก็หวีผมให้เรียบนะครับ พยายามใช้หน้าหวีนะครับ หรือมีลักษณะของหวี หางนะครับ ปลายผมให้เรียบนิดนึง นะครับแต่ว่าอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมลองทรง แบบคลาสสิกนะครับลักษณะของ ทรงผู้ชายนะฮะใช้กับชีวิตประจำวัน นะครับสำหรับทรงนี้ก็เหมาะผู้ชายบุรุษนะครับไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไปนะครับถ้าใครสนใจติดต่อได้นะครับจะเรียนที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงสองนะครับสำนักพัฒนาสังคมนะครับลงที่จะมีเบอร์ไวเว็บข้างล่างนี้เลยนะครับวิ่งให้นะครับ Facebook เบอร์โทรศัพท์นะครับ นะครับขอขอบคุณมากนะครับ จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงสองครับสวัสดีครับ